อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงท้ายคลิปนะครับเราจะมีในเรื่องของเลขเด็ดในแต่ละวันนะครับเลขนำโชคในแต่ละวันและวิธีการทำบุญเสริมดวงด้วยนะครับเอาละฮะเริ่มต้นครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์นะครับเลขนำโชคได้แก่เลข0 3 7 8 9 0 3 7 8 9นะครับทำบุญด้วยการถวายโลงศพนะครับชาววันอาทิตย์ครับคนวันจันทร์ครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าเลขนำโชคได้แก่เลข2 4 6 7 8 9 4 2 6 7 8 9นะครับคนวันอังคารนะครับทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับเลขนำโชคคือ 0 3 7 8 9 ครับ 0 3 7 8 9 นะครับคนวันอังคารครับคนต่อไปครับคือคนวันพุธกลางวันครับช่วงนี้ทำบุญด้วยการถวายเทียนจำนำพรรษาถวายหลอดไฟทำบุญโรงพยาบาลนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข 40738 ครับ 40738 ครับต่อไปนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเลขนำโชคได้แก่ 4237 ครับ 4237 ครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเลขนำโชคได้แก่เลข 17904 ครับ 17904 ครับให้ทำบุญด้วยการสร้างพระแล้วก็ปล่อยปลาครับคนวันศุกร์ครับเลขนำโชคครับได้แก่เลข2679 ครับ 2679 ครับทำบุญด้วยการถวายเทียนทำบุญด้วยการตักบาตรในวันเกิดครับและสุดท้ายครับคนวันเสาร์ครับทำบุญให้กับคนยากไร้นะครับเลขเสริมดวงได้แก่เลข67289 ครับ 67289 ครับ